สวัสดีครับ ก็มาดูแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ เอฟ บี แบตเตอรี่ เป็นแบตเตอรี่ประเภท EFB นะครับ ใช้กับรถยนต์ที่มีระบบ Start Stop ที่มีไดชาร์จอัจฉริยะนะครับ มาดูรุ่นของเจ้ารุ่นนี้ ตัวนี้เป็นรุ่น คิว เก้าสิบ หรือ คิว เก้าสิบ แอล หรือหรือขนาดสากลก็คือ ดี ยี่สิบสาม แอล นะครับ เป็นแบตประเภท สิบสอง โวลต์ เจ็ดสิบ แอมป์ ตัวนี้แจ้งค่า ซี ดี เอ มา หกร้อยห้าสิบ ซี ดี เอ นะครับ มาดูกัน รุ่นนี้มีตาแมวบอกสถานะไฟเต็มไฟอ่อนนะครับ มีหูหิ้ว รุ่นนี้ทำเฉพาะขั้ว L นะครับ ขั้ว L ก็คือบวกจะอยู่ด้านนี้ ลบจะอยู่ด้านนี้นะครับ ตัวนี้มีขนาดความกว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มิลลิเมตร ความยาว สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ความสูงจากฐานถึงขั้วแบต สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ไปดูสเปคของเจ้ารุ่นนี้กัน EFB Q เก้าสิบ หรือ คิว เก้าสิบ แอล หรือที่เราเรียก ดี ยี่สิบสาม แอล นะครับ ตัวนี้เป็นแบต สิบสอง โวลต์ เจ็ดสิบ แอมป์ หกร้อยห้าสิบ ซี ดี เอ ตัวนี้ใส่ สิบห้า แผ่นต่อช่องเลยนะครับ ส่วน ซี ดี เอ วัดจริงเท่าไหร่เดี๋ยวเราลองไปวัดดูนะครับ ตัวนี้มีน้ำหนัก สิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัม รับประกัน หนึ่ง ปี รุ่นนี้ใช้กับรถอะไรไปดูนะครับ อยู่ใน Toyota Camry Nissan March Nissan Almera Nissan Note Nissan Teana ใน Mazda สาม Mazda สอง ดีเซล Mazda CX-3 แล้วก็ CX-5 นะครับ อยู่ใน Mitsubishi Lancer Mirage Attrage แล้วก็ Xpander รุ่นใหม่ก็ใส่แบตใหญ่ขนาดนี้นะครับ ใน Subaru XV Subaru Forester และอยู่ใน Chevrolet Captiva 1.5 นะครับ ตัวนี้เราไปวัดค่าของแบตรุ่นนี้กัน ก็จะใช้เครื่องวัดตัวนี้นะครับในการวัดค่าแบต เดี๋ยวเราคีบกดแบตเตอรี่นะครับ กด ซี ซี เอ ตัวนี้โรงงานแจ้งมา หกร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเราตั้งค่า ซี ดี เอ หกร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้วัดค่า ซี ดี เอ ได้ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ซี ดี เอ สิบสองจุดหกหนึ่ง โวลต์ ความต้านทาน สามจุดห้าหก มิลลิโอห์ม ก็ ซี ดี เอ วัดได้สูงมากๆนะครับสำหรับแบตรุ่นนี้โรงงานแจ้งมา หกร้อยห้าสิบ ค่าวัดจริงได้ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ซี ดี เอ เลยนะครับ ก็ลูกนี้เนี่ยถือว่าทนมากๆนะครับ ใส่อยู่ในรถอายุเฉลี่ยประมาณ สาม ปีนะครับ นิยมใช้กับรถที่มีระบบ Start Stop ในรถรุ่นใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ถือว่า ซี ดี เอ สูงนะครับ อันนี้ใส่มา สิบห้า แผ่นต่อช่องนะครับ ในสเปคแบตรุ่นนี้ส่วนใหญ่จะใส่กันประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง แผ่นต่อช่องนะครับ แต่เจ้ารุ่นนี้เนี่ยใส่แผ่นท่านมา สิบห้า แผ่นต่อช่อง เป็นแบตประเภท เอ็ม เอฟ นะครับ ตัวนี้เราสามารถดึงแถบสติกเกอร์ออกมานะครับ เมื่อกรดแห้งเราต้องเติมน้ำกลั่นนะครับ ตัวนี้มี หก รูเติมใช้เหรียญขัน เติมน้ำกลั่นนะครับ ห้ามเติมน้ำกรดนะครับ อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ดีของ เอฟ บี นะครับ เอฟ บี คิว เก้าสิบ ดี ยี่สิบสาม แอล นะครับ เป็นแบต อี เอส EFB ใช้กับรถยนต์ Start Stop นะครับ คลิปนี้เอามาฝากเพื่อนๆเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ